สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏ ใกล้กรุงราชคฤห์ ก็สมัยนั้น ท่านพระธรรมิกะ เป็นเจ้าอาวาส อยู่ในอาวาสเจ็ดแห่งที่มีอยู่ในชาติภูมิชนบททั้งหมด ทราบข่าวว่า ท่านพระธรรมิกะ ย่อมด่าบริภาษ เบียดเบียนทิ่มแทงเสียดสี ซึ่งภิกษุทั้งหลายที่จรมาอาศัยด้วยวาจา และภิกษุ ผู้จรมาอาศัยเหล่านั้น ถูกท่านพระธรรมิกะ ด่าบริภาษ เบียดเบียนทิ่มแทงเสียดสีด้วยวาจา ย่อมหลีกไป ไม่อยู่ละอาวาสไป ครั้งนั้น พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบทคิดกันว่า พวกเรา ได้บำรุงภิกษุสงฆ์ ด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ก็แต่ว่า พวกภิกษุที่จรมาอาศัย ย่อมหลีกไป ไม่อยู่ ละอาวาสไป อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พวกภิกษุผู้จรมาอาศัยหลีกไป ไม่อยู่ ละอาวาสไป ครั้งนั้น พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบทคิดกันว่า ท่านพระธรรมิกะนี้แล ย่อมด่าบริภาษเบียดเบียนทิ่มแทงเสียดสีพวกภิกษุผู้จรมาอาศัยด้วยวาจา และพวกภิกษุที่จรมาอาศัยเหล่านั้น ถูกท่านพระธรรมิกะ ด่าบริภาษ เบียดเบียนทิ่มแทงเสียดสีด้วยวาจา ย่อมหลีกไป ไม่อยู่ละอาวาสไป ภิฉะนั้น พวกเรา พึงขับไล่ท่านพระธรรมิกะให้หนีไป ครั้งนั้น พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบท ได้พากันไปหาท่านพระธรรมิกะถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวกับท่านพระธรรมิกะว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านพระธรรมิกะจงหลีกไปจากอาวาสนี้ ท่านไม่ควรอยู่ในอาวาสนี้ต่อไป ครั้งนั้น ท่านพระธรรมิกะ ได้จากอาวาสนั้น ไปสู่อาวาสอื่น ทราบข่าวว่า แม้ที่อาวาสนั้น ท่านพระธรรมิกะ ก็ด่าบริภาษ ครั้งนั้น พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบท ได้พากันไปหาท่านพระธรรมิกะถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวกับท่านพระธรรมิกะว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านพระธรรมิกะ จงหลีกไปจากอาวาสแม่นี้ ท่านไม่ควรอยู่ในอาวาสนี้ ครั้งนั้น ท่านพระธรรมิกะ ได้จากอาวาสแม้นั้นไปสู่อาวาสอื่น ทราบข่าวว่า แม้ในอาวาสนั้น ท่านพระธรรมิกะก็ด่าบริภาษ ภิฉะนั้น พวกเราพึงขับไล่ท่านพระธรรมิกะให้หลีกไปจากอาวาสทั้งเจ็ดแห่ง ในชาติภูมิชนบททั้งหมด ครั้งนั้น พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบท ได้พากันไปหาท่านพระธรรมิกะถึงที่อยู่ และได้กล่าวกับท่านพระธรรมิกะว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านพระธรรมิกะ จงหลีกไปจากอาวาสทั้งเจ็ดแห่ง ในชาติภูมิชนบททั้งหมด ครั้งนั้น ท่านพระธรรมิกะได้คิดว่า เราถูกพวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบทขับไล่ออกจากอาวาสทั้งเจ็ดแห่ง ในชาติภูมิชนบททั้งหมด บัดนี้ เราจะไปที่ไหนหนอ ครั้งนั้น ท่านพระธรรมิกะได้คิดว่า ภิฉะนั้น เราพึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ลำดับนั้น ท่านพระธรรมิกะ ถือบาตรและจีวร หลีกไปทางกรุงราชคฤห์ ไปถึงกรุงราชคฤห์ และภูเขาคิชกูฏโดยลำดับ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เออ เธอมาจากที่ไหนหนอ ท่านพระธรรมิกะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ถูกพวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบท ขับไล่ออกจากอาวาสทั้งเจ็ดแห่ง ในชาติภูมิชนบททั้งหมด ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ ควรแล้ว จะมีประโยชน์อะไรแก่เธอ ด้วยการอยู่ในชาติภูมิชนบทนี้ เธอถูกขับไล่ให้ออกจากอาวาสนั้นๆแล้วมาในสำนักของเรา ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เรื่องเคยมีมาแล้ว พวกพ่อค้าทางสมุทร จับนกที่ค้นหาฝั่ง แล้วนำเรือออกเดินทางไปในสมุทร เมื่อเดินเรือไปยังไม่เห็นฝั่ง พ่อค้าเหล่านั้น จึงปล่อยนกที่ค้นหาฝั่ง มันบินไปทางทิศตะวันออก บินไปทางทิศตะวันตก บินไปทางทิศเหนือ บินไปทางทิศใต้ บินขึ้นสูง บินไปตามทิศน้อย ถ้ามันเห็นฝั่งอยู่ใกล้ ก็บินเข้าหาฝั่งไปเลยทีเดียว แต่ถ้ามันไม่เห็นฝั่งอยู่ใกล้ ก็กลับมาที่เรือนั้น ฉันใด ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เธอถูกขับไล่ให้ออกจากอาวาสนั้นๆแล้วมาในสำนักของเรา ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เรื่องเคยมีมาแล้ว ต้นไทรใหญ่ชื่อ สุปฏิฏฐะ ของพระเจ้าโกลัพพยะมีห้ากิ่ง ร่มเย็นน่ารื่นรมใจ ก็ต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ มีปริมณฑลใหญ่สิบสองโยชน์ มีรากแผ่ไปห้าโยชน์ มีผลใหญ่เหมือนกระทะหุงข้าวสาร ได้หนึ่งอาฬหกะ ฉะนั้น มีผลอร่อยเหมือนรวงผึ้งเล็กซึ่งไม่มีโทษ ฉะนั้น ก็พระราชากับพวกสนม ย่อมทรงเสวยและบริโภคผลไทรชื่อสุปฏิฏฐะ เฉพาะกิ่งหนึ่ง เหล่าทหารย่อมบริโภคเฉพาะกิ่งหนึ่ง ชาวนิคมชนบทย่อมบริโภคเฉพาะกิ่งหนึ่ง สมณพราหมณ์ทั้งหลายย่อมบริโภคเฉพาะกิ่งหนึ่ง เนื้อและนกย่อมกินกิ่งหนึ่ง ก็ใครๆย่อมไม่รักษาผลแห่งต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ และไม่มีใครๆทำอันตรายผลของกันและกัน ครั้งนั้นบุรุษคนหนึ่ง บริโภคผลแห่งต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ พอแก่ความต้องการ แล้วหักกิ่งหลีกไป ครั้งนั้น เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะได้คิดว่า ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์หนอ ไม่เคยมีมาแล้วหนอ มนุษย์ใจบาปคนนี้ บริโภคผลของต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ พอแก่ความต้องการแล้ว หักกิ่งหลีกไป ไฉนหนอ ต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ ไม่ได้ออกผลต่อไป พระเจ้าโกลัพพยะ เสด็จเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะจอมเทพถึงที่ประทับ แล้วทูลถามว่าขอเดชะ ท่านผู้นิรทุกข์ พระองค์พึงทรงทราบเถิด ว่าต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ ไม่ออกผล ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงบันดาอิทธาภิสังขาร ให้มีลมฝนที่แรงกล้า พัดโค่นต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะล้มลง ทำให้มีรากอยู่ข้างบน ลำดับนั้น เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ มีทุกข์เสียใจ มีหน้านองด้วยน้ำตายืนร้องไห้อยู่ณที่ส่วนหนึ่ง ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ ได้เสด็จเข้าไปหาเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ แล้วตรัสถามว่า ดูก่อนเทวดาเหตุอะไรหนอท่านจึงมีทุกข์เสียใจ มีหน้านองด้วยน้ำตา ยืนร้องไห้อยู่ณที่ส่วนหนึ่ง เทวดานั้นทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ลมฝนที่แรงกล้าได้พัดมาโค่นที่อยู่ของข้าพระองค์ล้มลง ทำให้มีรากอยู่ข้างบน ดังที่เห็นอยู่นี้พระเจ้าข้า ดูก่อนเทวดา ก็เมื่อท่าน ดำรงอยู่ในรุกขธรรมแล้ว ลมฝนที่แรงกล้า ได้พัดมาโค่นที่อยู่ของท่านล้มลง ทำให้มีรากอยู่ข้างบนได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ ย่อมเป็นผู้ดำรงอยู่ในรุกขธรรมอย่างไร ดูก่อนเทวดา พวกชนที่ต้องการราก ย่อมนำรากต้นไม้ไป พวกชนผู้ต้องการเปลือก ย่อมนำเปลือกไป พวกชนผู้ต้องการใบ ย่อมนำใบไป พวกชนผู้ต้องการดอก ย่อมนำดอกไป พวกชนผู้ต้องการผล ย่อมนำผลไป ก็แต่เทวดา ไม่พึงกระทำความเสียใจหรือความดีใจ เพราะการกระทำนั้นๆดูก่อนเทวดา เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ ย่อมเป็นผู้ดำรงอยู่ในรุกขธรรมอย่างนี้แล ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ข้าพระองค์ ไม่ดำรงอยู่ในรุกขธรรมเป็นแน่เทียว ลมฝนที่แรงกล้า จึงได้พัดมาโค่นที่อยู่ให้ล้มลง ทำให้มีรากอยู่ข้างบน ดูก่อนเทวดา ถ้าว่าท่าน พึงดำรงอยู่ในรุกขธรรมไซ ที่อยู่ของท่านก็พึงมิเหมือนการก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ข้าพระองค์ จะพึงดำรงอยู่ในรุกขธรรม ขอให้ที่อยู่ของข้าพระองค์ พึงมีเหมือนการก่อนเถิด ลำดับนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ ได้ทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร ให้มีลมฝนที่แรงกล้า พัดต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะให้กลับตั้งขึ้นดังเดิม ต้นไทรใหญ่ชื่อสุปฏิฏฐะ ได้มีรากตั้งอยู่ดังเดิม ฉันใด ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เออ ก็พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบท ได้ขับไล่เธอผู้ดำรงอยู่ในสมณธรรม ออกจากอาวาสทั้งเจ็ดแห่ง ในชาติภูมิชนบททั้งหมด ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านพระธรรมิกะทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็สมณะย่อมเป็นผู้ดำรงอยู่ในสมธรรมอย่างไร ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ สมณะในธรรมวินัยนี้ ย่อมไม่ด่าตอบบุคคลผู้ด่า ไม่เสียดสีตอบบุคคลผู้เสียดสี ไม่ประหารตอบบุคคลผู้ประหาร ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ สมณะย่อมเป็นผู้ดำรงอยู่ในสมณธรรมอย่างนี้แล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกอุบาสกชาวชาติภูมิชนบท ได้ขับไล่ข้าพระองค์ ผู้ไม่ดำรงอยู่ในสมณธรรม ออกจากอาวาสทั้งเจ็ดแห่ง ในชาติภูมิชนบททั้งหมด พระเจ้าข้า ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เรื่องเคยมีมาแล้ว มีศาสดาจารย์ชื่อสุเนตะ ผู้เป็นเจ้าลัทธิ ผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย มีสาวกหลายร้อยคน ได้แสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความเป็นผู้ไปเกิดในพรหมโลก ก็สาวกเหล่าใด เมื่อท่านศาสดาจารย์ชื่อสุเนตะ แสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้ไปเกิดในพรหมโลก ไม่ยังจิตให้เลื่อมใส สาวกเหล่านั้น เมื่อตายไปแล้ว ได้เข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ส่วนสาวกเหล่าใด เมื่อท่านศาสดาจารย์ชื่อสุเนตะ แสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้ไปเกิดในพรหมโลก ได้ยังจิตให้เลื่อมใส สาวกเหล่านั้น เมื่อตายไปแล้ว ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เรื่องเคยมีมาแล้ว มีศาสดาจารย์ชื่อมูคะปะคะ มีศาสดาจารย์ชื่ออรเนมิ มีศาสดาจารย์ชื่อกุฏกาลกะ มีศาสดาจารย์ชื่อโชติปาละ ผู้เป็นเจ้าลัทธิ ผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย มีสาวกหลายร้อยคน ได้แสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลาย เพื่อความเป็นผู้ไปเกิดในพรหมโลก ก็สาวกเหล่าใด เมื่อท่านศาสดาจารย์ชื่อโชติปาละ แสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้ไปเกิดในพรหมโลก ไม่ยังจิตให้เลื่อมใส สาวกเหล่านั้น เมื่อตายไปแล้ว ได้เข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก ส่วนสาวกเหล่าใด เมื่อท่านศาสดาจารย์ชื่อโชติปาละ แสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้ไปเกิดในพรหมโลก ได้ยังจิตให้เลื่อมใส สาวกเหล่านั้น เมื่อตายไปแล้ว ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ผู้ใดมีจิตประทุษร้าย พึงด่าบริภาษท่านศาสดาจารย์ทั้งหกนี้ ผู้เป็นเจ้าลัทธิ ผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย มีบริวารหลายร้อยคน พร้อมทั้งหมู่สาวก ผู้นั้นพึงประสบสิ่งที่ไม่เป็นบุญมากหรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ ผู้ใดมีจิตประทุษร้าย พึงด่าบริภาษท่านศาสดาจารย์ทั้งหกนี้ ผู้เป็นเจ้าลัทธิ ผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย มีบริวารหลายร้อยคน พร้อมทั้งหมู่สาวก ผู้นั้นพึงประสบสิ่งที่ไม่เป็นบุญมาก ผู้ใดมีจิตประทุษร้าย ย่อมด่าบริภาษบุคคลผู้มีทิฏฐิสมบูรณ์คนเดียว ผู้นี้ย่อมประสบสิ่งที่ไม่เป็นบุญมากกว่า ผู้ด่าว่าบริภาษท่านศาสดาจารย์ทั้งหกนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเราหากล่าวการขุดค้นคุณความดีของตน ภายนอกศาสนานี้ เหมือนกันด่าว่าบริภาษในท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันนี้ไม่ ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่ประทุษร้ายในท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันของตน ดูก่อนพราหมณ์ธรรมิกะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ได้มีท่านศาสดาจารย์ชื่อสุเนตะ ชื่อมูคะปะคะ ชื่ออรเนมิ ชื่อกุฏาลกะ ชื่อหัตถิปาละ และได้มีพราหมณ์ปุโรหิต ของพระราชาถึงเจ็ดองค์ เป็นเจ้าแห่งโค เป็นศาสดาจารย์ชื่อโชติปาละ ท่านศาสดาจารย์ผู้มียศ เป็นผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นเจ้าลัทธิในอดีต ท่านเหล่านั้น ได้เป็นผู้หมดกลิ่นสาบ คือ ความโกรธ มุ่งมั่นในกรุณา ผ่านพ้นกามมาสังโยชน์ คลายกามราคะเสียได้ เป็นผู้เข้าถึงพรหมโลก สาวกของท่านเหล่านั้น แม้หลายรอย ได้เป็นผู้หมดกลิ่นสาบ คือความโกรธ มุ่งมั่นในกรุณา ผ่านพ้นกามสังโยชน์ คลายกามราคะเสียได้ ก็เป็นผู้เข้าถึงพรหมโลก นรชนใด มีความดำริทางใจประทุษร้าย ย่อมด่าบริภาษท่านเหล่านั้น ผู้เป็นฤาษี ผู้เป็นนักบวชนอกศาสนา ปราศจากความกำหนัด มีจิตตั้งมั่น ก็นรชนเช่นนั้น ย่อมประสบสิ่งที่ไม่เป็นบุญมาก ส่วนนรชนใด มีความดำริทางใจ ประทุษร้าย ย่อมด่าบริภาษภิกษุ ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้มีทิฏฐิสมบูรณ์รูปเดียว นรชนผู้นี้ ย่อมประสบสิ่งที่ไม่เป็นบุญมากกว่า ผู้ด่าว่าบริภาษท่านศาสดาจารย์เหล่านั้น นรชน ไม่พึงเสียดสี ท่านผู้มีความดี ผู้ละทิฏฐิ บุคคลใดเป็นผู้มีอินทรีย์ห้าคือ ศรัทธา สติ วิริยะ สมถะ และวิปัสสนาอ่อน บุคคลผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกาม เราเรียกว่าเป็นบุคคลที่เจ็ดแห่งพระอริยสงฆ์ นรชนใดเบียดเบียนทำร้ายบุคคลเช่นนั้น ผู้เป็นภิกษุ ในกาลก่อน นรชนนั้นชื่อว่าทำร้ายตนเอง ย่อมบั่นรอนอรหัตผลในภายหลัง ส่วนนรชนใดย่อมรักษาตน นรชนนั้นชื่อว่า เป็นผู้รักษาตนที่เป็นส่วนภายนอก เพราะเหตุนั้น บัณฑิตไม่ขุดโค่นคุณความดีของตน ชื่อว่าพึงรักษาตนทุกเมื่อ